Food Diary สัปดาห์นี้แพรจะพาคุณผู้ชมไปที่ Coffee Beans by DAO ค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาเป็นสาขาแรกสาขาดั้งเดิมนะคะ ตั้งอยู่ในเอกมัยซอย สิบสอง นี่เองค่ะ ร้านนี้เนี่ยเปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม ทั้งการตกแต่งแล้วก็คอนเซปต์ของร้านนี้เนี่ยคุณดาวเจ้าของร้านค่ะเขาอยากจะให้สอดคล้องกับที่บ้านของเขา และสัญลักษณ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือนกทั้ง ห้า ตัวค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวคุณดาวนี่เองค่ะ นี่ค่ะ แล้วทางร้านเนี่ยเขาก็ได้เตรียมอาหารมาให้แพรเรียบร้อยแล้วค่ะ แพรขอเริ่มที่เมนูนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ถือได้ว่าเป็น appetizer ที่โด่งดังมากคุณผู้ชม ก็คือข้าวตังหน้าตั้งนั่นเองค่ะ เขาจะทำข้าวตังมาเป็นแบบพอดีคำแบบนี้เลยค่ะ เป็นรสชาติที่แบบคุ้นเคยมากๆเลยค่ะ คือมีกลิ่นที่หอมมากๆเลย แล้วก็มีความนุ่มความละมุนลิ้นค่ะ และที่แพรชอบก็คือเขาให้ตัวหน้าที่ราดบนข้าวตังมาเยอะมากๆเลยค่ะ มาถึงเมนูถัดไปค่ะ กับไก่ย่างหนังกรอบข้าวเหนียวปิ้งค่ะ เขาก็ใช้ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี ค่ะ มั่นใจได้ถึงเรื่องคุณภาพความสดสะอาดปลอดภัยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ลองเป็นน้ำจิ้มมะขามไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วบ้าง ตัวน้ำจิ้มแจ่วค่ะ จะมีความเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ รสชาติคือครบรสเลย มาถึงเมนู main course ค่ะ ก็จะเป็นเมนู พอร์คชอปหมูดำซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็น พอร์คชอปหมูดำ เพราะว่าเขาใช้หมูดำ ซี พี คุโรบุตะนี่เองค่ะ คือตัว pork chop อะค่ะ มีความนุ่มนะ แล้วก็มีความฉ่ำค่ะ แล้วก็ตัวซอสอย่างที่แพรบอกเลยว่าเขามีความหอมกลิ่นทรัฟเฟิลมากๆเลยค่ะ มาถึงเมนูลาซานญ่าค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะ เขาก็ใช้หมูสดอนามัยจากทาง ซี พี ค่ะ มาถึงเมนูสปาเกตตี้กันบ้างค่ะ เส้นหมึกดำกุ้งแม่น้ำครีมซอสค่ะ ตัวครีมซอสมีความหอมมากๆค่ะ ที่สำคัญเนี่ยตัวเนื้อกุ้งค่ะมาแบบแน่นๆเต็มๆคำเลย เพราะว่าเขาใช้กุ้งแม่น้ำแบบไซส์บิ๊กบึ้มเลยคุณผู้ชม มาถึง Coffee Beans by DAO เนี่ยไม่พูดถึงเค้กไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเค้กที่นี่เนี่ยเขาได้รับความนิยมสูงมากๆเลย ในแต่ละวันนะคะ เขาจะมีเค้กเนี่ยมากกว่าถึง สี่สิบ ชนิดเลยนะคะคุณผู้ชม รวมถึงเบเกอรี่แล้วก็ขนมอบต่างๆค่ะ และยังมีไอศครีมโฮมเมดด้วยนะคะ และที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีเครื่องดื่มทั้งร้อนเย็นแล้วก็ปั่น โอ้โห คือแบบมีให้เลือกเยอะมากคุณผู้ชม และนี่แพรแอบกระซิบหน่อยนะคะ แพรไปรู้มาค่ะว่าที่ Coffee Beans by DAO นะคะ เขาใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบมากค่ะ เขาใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพในทุกๆขั้นตอนการผลิตเลยค่ะ อย่างเช่นไข่ไก่นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาใช้ไข่ไก่สดจากทาง ซี พี เบอร์ศูนย์เลยนะคุณผู้ชม คือเป็นเบอร์ที่แบบใหญ่ที่สุดเลยค่ะ นี่เลยเลยได้เค้กที่ดีมีคุณภาพติดใจทั้งคุณผู้ชมและก็แพรด้วยค่ะ และเค้กที่อยู่ตรงหน้าแพรค่ะ มีเค้กมะพร้าว เค้กทุเรียน เบบี้บูมสตรอเบอรี่ค่ะ และเบเกอรี่อย่างเค้กนะคะ เขาก็จะนิยมทานคู่กับชาร้อนค่ะ ที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยก็จะเป็น English breakfast ค่ะ ถือได้ว่าเป็นเมนูระหว่างมื้อยามบ่ายค่ะ ถัดมาค่ะเป็นสตรอเบอรี่เจลลี่โยเกิร์ตค่ะ มีคาลามันซีค่ะ เมนูนี้นะคะพิเศษมาก ๆ เลย คือเขาใช้บ๊วยที่นำเข้าจากมาเลเซียค่ะ มีส้มจี๊ดนะคะ แล้วก็ราด on top ด้วยสไปรท์ค่ะ ก็จะให้ความสดชื่นมาก ๆ เลย คุณผู้ชมสามารถตามแพรมาทานอาหารอร่อยๆ ที่ Coffee Bean by DAO นะคะ อย่างร้านที่แพรอยู่เนี่ยคือสาขาเอกมัยซอย สิบสอง ค่ะ หรืออีก แปด สาขาใกล้บ้านคุณผู้ชมได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกออกมาทานที่ร้านนะคะ เราก็สามารถสั่ง Delivery ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ เมนูอาหาร เมนูเค้ก แล้วก็ขนมต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage Coffee Beans by DAO ค่ะ